อืมสวยแล้วขออนุญาตนะพี่นัท
เธอ อ่ามาแกกูบายาแต่ว่า
ไม่เคย
อืม
โอ้ยเคยจำจากเลยเราเลยนะจักจะนมเนี่ย มึงมาแค่กูบายากเลยบานหน้าเวตุ ทุกคนตอนนี้พี่วีดูสุงตาวาตอนนี้พี่วีพาพี่นัทมาลองชิมนมเหนียวกับโกโก้เหนียวพี่นัทบอกว่าอยากกินมากขนาดพี่นัทอยู่เจาะเบอร์แมร์ยังไม่เคยมาดูสังตาไม่ใช่
เบอร์มัง
อยู่เจาะเบอร์แมร์หรือเบอร์มังแต่ว่าพี่นัทไม่ได้มาบ่อยที่ดูสงตาวาแล้วพี่นัทไม่รู้ว่านมเหนียวราคาอยู่ที่สิบบาท
สิบบาทค่ะ
จริงพี่นัท
ก็เลยต้องลอง
หน่อยพี่วีเอานมชมพูพี่นัทเอาโกโก้เพราะพี่นัทชอบแบบดำๆเนาะก็เลยแบบสั่งโกโก้ใช่ไหมพี่นัท
ใช่
ไม่ต้องตกใจทำไมพี่วีแต่งตัวเหมือนมาเลเซียนะเพราะว่าพี่วีกับพี่นัทเพิ่งเสร็จละหมาดวันศุกร์นะก็เลยมาก็เลยมามาซื้อนมเหนียวนะสิบบาทแล้วก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปซื้อข้างหน้ากล้วยทอดใช่ไหมพี่นัท
ใช่
กล้วยทอดกะดาเดี๋ยวพี่ไปซื้อต่อกล้วยทอดนะต้องฝนตกแบบนี้ต้องมีนมเหนียว
กล้วยทอดของฟาริดานะคะเราต้องลอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องลองนะคะ
ทุกคนพี่นัทในกล้องอ่ะเป็นเรียบร้อยแต่ว่าข้างนอกอืมคราคาสั่งมากเธอ
ขายเพื่อนหนึ่ง
ดูนะ ไม่ได้ขายความจริงเธอ นมเหนียวยังไม่มาเนอะมาแล้วไปรับเลยพี่นัท
สั่งขนมปัง
มันขนมปังเนาะขนมปังเนยนะก็มีเหมือนกันช่วงนี้ช่วงที่แบบฝนตกเลยแบบกินแบบนี้มันเลิศกินกล้วยทอดนู่นนี่นั่น เดี๋ยวนมเหนียวมานะทุกคน นายพี่นัท นี่ชารามนี่เธอ ของพี่วีสีชมพู สิบบาทของพี่นัทนะ โกโก้ลองชิมดูพี่นัท บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิชิมโกโก้ด้วย ถ้าตัวยีละยีละตัวที่เยอะเป็นเหนียวเหนียว กะนี่เยอะนะวิแบบนี้เยอะโกง่ายอยู่เนาะนะวิเนื้อเนี่ยเยอะคั่วเลยเนาะ ป่ะ อ๋อ อ๋อกว่าจะเป็นอู้เสียงดังมากกว่าจะมาเป็นนมเหนียวเขากวนนะเธอเขากวนเหมือนกวนให้มันเหนียวเลยให้มันหนึบเหนียวเลย ดูนะไปจ่ายแล้วพี่นัทไปจ่ายแล้วพี่นัทให้กะนี่เลย
เกิดขนมปังล็อกก็
อ๋อของพี่วีด้วยอ๋อโอเคนึกว่าพี่นัทจะจ่ายให้พี่วีตอนไหนมา
หิว ขนมปังได้นะ
อร่อยไหมพี่นัทอร่อยไหม
อร่อยมาก
ดูมีขนมปังกี่บาทขนมปัง
ขนมปังสิบบาท
นี่เธอสิบบาทถ้าอยู่ในเมืองอ่ะยันลาบ้านพี่นัทในเมืองอ่ะ
ไม่มีราคานี้
ไม่มีราคานี้นะคะไม่มีราคานี้นะครับคุณลูกค้าพี่นัทบอกเลยอร่อยไหมนมเหนียว
อร่อยมากชอบเลย
สิพี่นัทแต่งตัวแบบนี้เหมือน มาเลเซีย ร้อนๆมีมีเนยมีมีเนยขนมปังมีเนยมีน้ำตาลมีมีมีขนมปังนะ อ๋อเขาให้ช้อนมาหนูว่าให้ดีดี
ดีดีเลย มันไม่ตายก็ดีได้เลย
อืมสวยแล้วขออนุญาตนะพี่นัท
นี่เธอ อ่ามาแกกูบายาแต่ว่า
ไม่เคย
อืม
ไม่เคยจำจ้าคือเราเคยนะตักจะนมเนี่ย มูมาแค่กูบายากเลยบานหน้าเวตุ อะไรไหม
ใช่
ดูฮาดา ยังไงยังไง
ยังไงอร่อยมาก
เออ ว้ยบ้า ทุกคนพี่นัทเวลาเจอผู้ชายพี่นัทเปลี่ยนนะใช่ไหมเปลี่ยนไหม
ก็เหมือนกันเหมือนเหมือนเดิมนะ